คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกันเช่นเดิมครับกับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ จะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วครับโอเคเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับฮานอยธรรมดา2ตัวล่างครับวันนี้พิเศษนิดหนึ่งครับ ช่วง3ตัวบนทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีสูตรมาด้วยวิ่งบนนะครับแล้วก็3ตัวบนนี่ครับชนกัน2อ่างนะครับที่สำคัญคือเรามีสูตรวิ่งบนเข้ามาเกี่ยวข้อง วิ่งบนเราได้เลข1เลข6ครับ ไปชมสูตรได้นะครับลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว1คลิป คลิปนี้เราแยกคลิปครับส่วนคลิปนี้จะเป็นคลิปเลขล่างชุดล่างนะครับเราจะใช้เลขวิ่งล่าง นะ เราต้องเพิ่มเทคนิคนิดนึงนะครับเพิ่มเทคนิคนิดนึงนะฮะตามที่กล่าวไว้นะครับ เพราะตอนนั้นเราเข้ามา4งวดแล้วก็เงียบไป2งวดนะครับเราก็เลยต้องเอาสูตรวิ่งล่างเข้ามาช่วยนิดนึงครับ ในวันที่28สิงหาคมวิ่งล่างฮานอยนะครับใช้สูตรสูตรหนึ่งหาตัวเลขวิ่งสัก2ตัวนะครับ วิ่งล่างสถิติ7งวดครับใช้สูตรค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับจดสูตรได้เลยครับหลัก10ครับ บวกกับ10ล่าง3ครั้งบวกกับหน่วยล่างแล้วไปบวก7กับ1คงที่ อันนี้คือสถิติครับผลการคำนวณผลการออกสลาก3ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ผลการคำนวณ สถิติ7งวดครับ งวดที่จะถึงเนี่ย ดูนะครับสูตรหลัก10นี่คือเลขอะไรครับเลข9 10ล่างคือเลข1หน่วยล่างคือเลข0เพราะฉะนั้นหลัก10คือเลข9บวก10ล่าง3ครั้งก็คือบวก1บวก1บวก1บวกหน่วยล่างคือเลข0แล้วนำไปบวกกับตัวเลขคงที่ในวงเล็บครับ7กับ1โอเคนะครับเดี๋ยวให้คำนวณด้วยกันไปดูสถิติก่อน เอาเลยครับสถิติเดี๋ยวขยายหน้าจอก่อนเอาละครับเห็นชัดหรือยังครับ เอาคำนวณได้90ครับออก99ไม่มีปัญหาเลขเบิ้ล9เข้านะครับ2ตัวล่าง89 88 8ก็เข้า2ตัวล่าง23 73 7 3เลข3เข้าหน่วยล่างครับ56 56นี่ครับ2ตัวล่างสวยงามนะครับสูตรนี้90 80 0เข้าหน่วยล่าง67 97 7เข้าหน่วยล่างแล้วก็90 10 0เข้าหน่วยล่างเมื่อวานนี้นี่7งวดเรียบร้อยครับนี่อันนี้คือผลการคำนวณนี้คือผลการออกสลาก7งวดถูกต้องยังไม่ผิดพลาดเลยนะครับสูตรนี้เพราะฉะนั้นเรามาลองดูว่า หลัก10เลข9บวกกับหลัก10ล่าง3ครั้ง1บวก1บวก1หน่วยล่างเลข0ผลรวมคือ12เดินหน้า7เป็น19ได้เลข9 9บวก1เป็น10ใช้เลข0นะออกตัวเดิมๆนะไม่แน่นะอาจจะเป็น9009 0110แล้วไม่ก็0099อีกทีก็ได้อาจจะเป็น00ก็ได้มั้ง00ก็สวยนะครับ ไม่แน่นะครับ00เนี่ยเลขนี้ น่าสนใจครับเลขเบิ้ล00เอาละครับ เราก็มาตรงนี้เราจะได้เป็นวิ่งล่าง หน่อยดานะครับได้เป็นเลข9 0รอผล วันนี้วันที่28นะครับสิงหาคม63เลข9กับเลข0ครับ เรียบร้อยครับทีนี้เราก็จะไปดูกันว่า เมื่อจับคู่กับ2ตัวล่างแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ9กับ0เนาะ อ่ะ มาแล้ว9กับ0 2ตัวล่างนี่ครับสถิติ ว่ายังไงบ้างครับ เด่น10หน่วยล่างคือ2ตัวล่างนะสถิติล่าสุดใน9 4 9 0 1 0เมื่อวานนี้ นะครับผลการคำนวณของคอมพิวเตอร์จากทั้งหมด100สูตร09ครับ42856เอาละครับได้ตัวเลขชนกันนะครับ09ชนกันเลยละครับ0942856ครับ ตัวเลขค่อนข้างสวยงามครับตรงกัน09 42856เน้นไปที่ตัวนี้ครับ09ครับ08 94 95 42อย่าลืม00นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับแนวทางอื่นนะครับเช่นเดิมนะครับทบทวนอีกที แนวทางอื่นนะครับยินดีต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอย VIP ฮานอย 4D สปป.ลาวสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเข้ามาได้ที่ KTV Channel นะครับ Line ID ตัวนี้นะครับ Line ID ค้นหานะครับ Line ID KTV Channel พิมพ์ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็พิมพ์ขอเข้ากลุ่มสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย